ก็สวัสดีครับทุกคนเจอกันแล้วครับผมนกจากช่อง nokranger ครับ วันนี้ก็ เรามาอยู่กันในเกม Diablo 4ครับผม ก็จริงๆไม่มีอะไรเยอะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำบิวแล้วกันครับ แบบสั้นๆเลยนะครับผมน่าจะสัก3 นาทีก็น่าจะจบคิดว่านะ ก็หลักๆเนี่ยผมจะเล่นสาย arc lash ครับ arc lash ก็คือสกิล basic skill นี้ครับ arc lash สกิลทำ damage หลักๆของผมเลยนะ ก็จะเป็นarc lash แล้วก็ Frost Nova ครับ combo ก็จะประมาณแช่แข็ง แล้วก็ใช้ arc lash ตี หรือจะตีด้วย arc lash pure ๆก็ได้ เพราะว่าผม enchant arc lash กับ เจ้าตัว fire ball ไว้ครับ ถ้าดูก็จะประมาณนี้ นี่ เห็นไหม fire bolt enchantment แล้วก็ arc lash enchantment เฮ้ย ไม่ใช่ fire ball สิ fire bolt ครับfire bolt สองคิวนี้เพราะผมจะเอา burn จากมันนั่นเองครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ส่วนของสวมใส่ครับ มาดูที่ของสวมใส่กันก่อนนะผม ของสวมใส่เนี่ยหลักๆ ผมจะใช้ damage จากพวก damage to burning อะไรแบบเนี้ยอ่ะ ดูอย่างถ้าแหวนผมจะมีอยู่วงนึงเนี่ย damage to burning อันนี้เพราะว่าเวลาเราใช้ fire bolt เนี่ยมันก็จะติด burn ใช่ไหมครับ เราก็จะบวก damage เพิ่ม damage to crowd control crowd control ก็จะเป็น CC ครับ damage to frozen frozen ก็จะเป็นติดน้ำแข็ง ติดน้ำแข็งก็จะมาจากสกิล Frost Nova ครับ แล้วก็ ผมอัพ เจ้าตัว Frost Nova เนี่ยให้สามารถ เนี่ยไอ้วอร์นบะ วอร์นบายเนี่ย วอร์นเวอร์เนี่ย ขออภัยครับถ้าอ่านผิดครับผม ก็จะให้มันทำ damage เพิ่มเติมครับ ประมาณนั้น Lightning Damage Lightning Crystal Damage อะไรพวกเนี้ยก็ได้ครับ แล้วก็ Damage to close enemy close enemy น่าจะเป็นอันนี้ Damage to close enemy close enemy คืออะไรครับ close enemy ก็ตีพวก ตัวที่อยู่แบบใกล้ๆครับ ส่วนถ้าเป็น distance เนี่ย distance ก็จะเป็น damage มอนไกลๆครับ ตัวที่อยู่ไกลๆ ตัวยิงไกลอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้มาดูที่ Aspect กันสักหน่อยครับ ใส่อะไรบ้าง ของผมเนี่ยหลักๆก็จะเป็นแบบพวกเพิ่ม damage จากโล่อะไรพวกนี้ครับ Deal damage increase while you have barrier active ก็จะมาจากIce Armor แล้วก็ Flame Shield ครับ ก็จะเพิ่ม damage ให้ แล้วก็ เพิ่ม damage เมื่อ ติดสถานะ Immobilize Stun แล้วก็ Frozen ครับ Immobilize เนี่ยผมไม่ได้มั่นใจครับว่ามันเป็น รู้สึกว่าจะเป็น ติด root หรืออะไรเนี่ยผมไม่มั่นใจนะครับ ถ้าผิดขออภัยครับผม ส่วน stun กับ frozen เนี่ยก็ตามชื่อแล้ว stun ก็จะเป็นแบบรูปร่างติด stun บนหัวครับ แล้วก็ frozen ก็ติดน้ำแข็งครับ ทีนี้มาดูที่ perk อย่างอื่นครับ aspect อย่างอื่น สร้อยเนี่ยผมใส่เป็นUnstable current is not active มันจะ ใช้ skill shock ของเราทั้งหมดครับ มีโอกาส 12% 12% ก็มันจะมีโอกาสที่จะ ใช้ skill นี้ครับ โอกาสที่ 12% เมื่อ skill นี้เราไม่ได้ใช้งาน ก็ประมาณว่าตีตีไปเดี๋ยวสักพักมันก็มีโอกาสที่จะเด้ง skill นี้ออกมาครับผม แล้วก็ หมวก หมวกผมก็จะเป็นหมวกเขาเรียกอะไรอะ เมื่อ ทำ damage ใส่มอน elite เนี่ย จะได้ barrier เพิ่มขึ้น10 วิ แล้วก็เกราะเนี่ย ชุดเกราะผมจะได้ ผมใช้เป็นbasic skill เมื่อเราใช้ basic skill ครับนี่ใช้ skill นี้ basic skill ครับ จะ ลด damage 2 วิ ลด damage 2 วิ 20%ก็คือเมื่อเราใช้งานไอ้เจ้าตัว skill basic skill นี่ครับ มันก็จะลดเรื่อยๆครับผม ก็ถุงมือเนี่ยผมใช้เป็น ball lightning ครับ อยู่รอบๆตัวผมครับ อยู่รอบๆตัวผม แล้วก็ กางเกงก็จะเป็น Frost Nova 2 hit ครับFrost Nova 2 hit แล้วก็รองเท้าเนี่ยผมยังหาไม่ได้ยังหามาใส่เปิด aspect ไม่ได้เลยครับ แล้วก็มาดูตาราง paragon สักหน่อยครับผม ตาราง paragon ตารางแรกผมก็จะประมาณนี้ ส่วนตารางที่2เนี่ยผมใช้เป็น ตารางที่ชื่อว่า Burning Instinct ครับ ก็อัพประมาณนี้เลย หลักๆเราจะ อัพมาที่ตรงเจ้าตัว Damage to Burning Enemy ก่อนนะผม เพราะว่ามันจะเพิ่ม Damage ที่มันเป็น เมื่ออีกศัตรูเนี่ยติด Burning เนี่ย เราก็จะตีศัตรูแรงขึ้นครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้อีกอันหนึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ย ผมยังไม่มั่นใจว่าผมเนี่ย ว่าจะไปตรงนี้ดีหรือเปล่า เพราะว่าน่าจะไปตรงนี้คิดว่านะ เพราะว่ามันจะได้ลด damage จากพวกมอน elite อะไรพวกนี้ครับ จะได้แบบถึกๆมากขึ้นสักหน่อยครับ ช่วงนี้รู้สึกว่า มอนหลังๆเนี่ยตีเจ็บเหลือเกินครับ อยากถึกบ้างครับ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดู combo สักหน่อยครับ ว่า combo ที่เล่นใช้ยังไง เล่นอะไรได้บ้าง หลักๆเนี่ยมันจะเป็นแค่แบบว่าการตีธรรมดาเลยเว้ยทุกคน นะครับ นิดเดียว เอาสักนิดเดียวพอให้เห็นภาพ เพราะคลิปตอนแรกกะว่าแบบแป๊บเดียว กลายเป็นนานเฉย <laughs> ใกล้ๆตรงนี้เลยไป นี่ครับ มันมาเยอะหน่อยแล้วก็กด อันติ ยืนตีชิวๆยืนตีแบบชิวๆไป
I'm not ready yet.
วัดเกิดยังวัดเกิดแล้ว หมดครับ ประมาณนี้ครับผม สำหรับ build Sorceress หรือ sorcerer ที่ผมเล่นครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ไปดูที่ของกันอีกครั้งครับ ก็จบกันไปแล้วผมโอ้ตอนแรกคิดกะว่าแบบคลิปสั้น3 นาที กลายเป็นว่าคลิปนานเฉยเลยครับประมาณนี้ครับผม นะครับเจอกันครับผม